สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมสำหรับแผนของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมให้ไว้สองโซนเนาะสีฟ้านี้นะครับ เก้าสาม เก้าหก แล้วก็ เก้าแปด กับ ศูนย์สาม นะครับกราฟราคาเนี่ยก็ขึ้นมาถึงโซนแรกแล้วปรับตัวลงไปเรียบร้อยนะครับอ่าตรงนี้ก็มีหลายๆท่านเนาะได้ออเดอร์แล้วก็บวกไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ถ้าเรามองภาพรวมนะครับของ time frame ใหญ่เนี่ยกราฟราคาเขาก็ยังเป็นโครงสร้างลงมาเรื่อยๆนะครับอ่าตอนนี้กราฟราคาเขาลงมาติดในส่วนของ demand นะครับโซนนี้เนาะ โซนด้านล่าง แล้วเด้งขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นแผนที่ผมวางในไลฟ์สด ของกลุ่มเรียนนะครับเมื่อคืนนี้เนาะ อ่า แล้วก็กราฟราคาก็ลงมา รับออเดอร์นะฮะแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ ตรงเนี้ยเราปิดได้ละหนึ่งต่อสามนะครับ อ่าตอนนี้กราฟกำลังย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นการ confirm เข้าที่หนึ่งนาทีเนาะอาจจะกราฟอาจจะเร็วนิดนึงนะครับ ถ้าเราดูใน time frame สิบห้านาทีนะครับ สิบห้านาทีเนี่ยถ้ากราฟเนี่ยเขาหลุด แนวรับนี้นะครับ หนึ่งแปดแปดแปดจุดห้าหก นะครับถ้าเกิดว่าเขาหลุดแนวรับนะฮะ เป้าการลงต่อไปนะครับ เรามองไปที่ โลเดิมนะครับ หนึ่งแปดแปดห้าจุดสองเก้า นะครับ ตามนี้เลย ถ้าโครงสร้างเมื่อคู่นี้ก็คือ จุดนี้ ถ้าเขาเบรกได้ก็รอ retest นะครับ break retest แล้วก็ sell ลงมาได้ระยะหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้เนาะ ส่วนเป้าหมายถัดไปนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งแปดแปดสองจุดสามสอง นะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าเขาเบรกหนึ่งแปดแปดห้า ลงมาได้นะครับ มีเป้าลงต่อนะฮะเป้าลงต่อก็จะอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดสอง นะครับ ก็อันนี้คือโซนแนวรับต่างๆนะครับ ที่ผมหาไว้เนาะก็มี หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับอ่าเป็น หนึ่งแปดเจ็ดแปด นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ หนึ่งแปดเจ็ดแปด หนึ่งแปดแปดสองจุดสามสอง นะครับ หนึ่งแปดแปดห้า แล้วก็ หนึ่งแปดแปดแปดจุดห้าหก นะฮะอันนี้เป็นโซนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ ด้านบนนี่ยังเหมือนเดิมเนาะ จุดนี้นะครับถ้าราคาขึ้นไปต่อ อ่าตอนนี้กราฟราคาเนี่ยเขาได้ย่อลงมา test โซนใช่ไหมถ้าเขาขึ้นไปต่อเนี่ย ก็จะมีโซนที่ อ่าโซนที่เรารออยู่นะครับ โซนที่ผมรออยู่ก็จะเป็นโซนนี้ ถ้ากราฟขึ้นมานะฮะจะสังเกตได้ว่าตรงนี้กราฟเขายังไม่ได้แบบไม่ได้มี new low ใช่ไหม ถ้าเขาเด้งขึ้นมาอาจจะมีการย่อลงมาอีกครั้งก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ขึ้นมาที่ หนึ่งแปดเก้าสอง นะฮะ และอาจจะมีการย่อพักตัวอีกครั้งก็ได้นะครับ เราต้องดู confirm ในโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีขึ้นไปต่อเนาะ หรือเราเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้นะฮะ ถ้าถ้ากราฟย่อลงมาอีกครั้งนะครับ stop loss ก็ใต้โซน แล้วก็ buy ต่อขึ้นไปก็ได้นะครับ อันนี้คือแผนการเทรดของผมเนาะ รับออเดอร์แล้วก็ buy ต่อขึ้นไปถึงโซนด้านบนนะครับพอถึงโซนนี้แล้ว โซนนี้มันค่อนข้างแข็งเห็นไหมกราฟราคาเคยมา test หลายๆครั้ง แต่ไม่ผ่าน ตรงนี้ก็มากองอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นการขึ้นชุดนี้อาจจะขึ้นมา test โซนนี้แล้วพักตัวลงไปต่อก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องคอยติดตามดู confirm ในโซนนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นไปเนาะถ้าหลุดโซน follow sell มาที่ หนึ่งแปดแปดห้า นะครับถ้าตรงนี้นะครับ ถ้ากราฟราคายังไม่สามารถผ่านโซนสีฟ้าตรงนี้ลงไปได้นะครับ เราก็เข้าออเดอร์ buy ต่อขึ้นไปนะครับ เป้าหมายก็คือ หนึ่งแปดเก้าสอง นะครับ ก็แผนน่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับวันจันทร์นะครับ แล้วโซนต่อๆไปด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นอันนี้เป็น trend line เนาะ มีโอกาสที่จะขึ้นมาติด trend line ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเบรกไปเนี่ยเราต้องอาจจะมีการเปลี่ยนหน้าเทรดแล้วนะครับถ้ายังไม่เบรกเราก็เด้ง sell ก่อนนะครับ เด้งขึ้นมาแล้วก็ sell ลงไปต่อนะฮะ ก็แผนน่าจะมีประมาณนี้วันนี้นะครับ ถ้ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับ ผมอาจจะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ